สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟินหลังจากที่ ต้อมห่างหายจากการทำคลิปไปนานเลยนะคะวันนี้ได้มีโอกาสกลับมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆ ได้รับชมกันค่ะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ เอาความหนาวแล้วก็หิมะขาวๆสวยๆมาฝากค่ะ วันนี้หนาวนะคะท่านผู้ชม-6องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้ ต้อมจะพาท่านผู้ชมมาอาบ หิมะต้อนรับปีใหม่กันนะคะน้ำมนต์ก็เคยอาบแล้วนะคะท่านผู้ชมน้ำร้อนก็เคยอาบแล้วนะคะน้ำเย็นก็เคยอาบแล้ววันนี้เรามาอาบหิมะกันค่ะท่ามกลางบรรยากาศหนาวๆนะคะวันนี้พ่อบ้านไม่อยู่ค่ะ อยากทำอะไรก็ทำนะคะ <laughs> ต้องเตรียมขันมาแล้วค่ะท่านผู้ชม จึงจึงจึงหนาวแน่ เดี๋ยวนะคะ ขอถอดรองเท้าก่อนค่ะการใส่รองเท้าแล้วเหยียบหิมะเนี่ยมันก็จะ พอทนความหนาวได้นะคะแต่ถ้าเราถอดหิมะถอดรองเท้า <laughs> แล้วเหยียบหิมะเนี่ยนะคะความเย็นมันจะวิ่งเข้าถึงหัวใจเลยค่ะเพราะว่า ใต้ฝ่าเท้ามัน เป็น ศูนย์รวมของเส้นประสาททุกอย่างประมาณนั้นอันนี้ต้องถอดรองเท้าแล้วนะคะท่านผู้ชม มาแล้วค่ะ อาบหิมะด้วยกันนะคะท่านผู้ชม สวยงามนะคะ หนาวนะคะเนี่ย <laughs> อาบแล้วค่ะท่านผู้ชมว้ายหนาวนะคะ-6องศาเซลเซียสค่ะอุ้ย อุ้ยดูความลึกนะคะท่านผู้ชมว้ายหนาวค่ะหนาว หนาวจริงๆหนาวจริงๆ เฮ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะท่านผู้ชมไปแล้วค่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่ไหวค่ะกลับแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ